เรา
คอควาย
ก้าวนา
คอคน
กึ่งกัง
คอระฆัง
ก้างฝา
งองู
ตะเชอ
จอจาน
คดี
ชอชิง
ที่ดัง
ชอช้าง
สิ่งนี
ซอ้โซ่
ว่องเอ
ชอกระเชอ
กู้กัน
อะไรต่อ
ยอหญิง
จูฟัง
ดอช่าง
ยาสูงฟัน
ตอปะ
กับคุณพัน
อุ้ย นาท่องผิดเหรอ ทอฐาน
ที่วอง
ทอนางมณโฑ
รักเขา
ทอผู้
ชอบไปดูยง
เดินย่อง นอนเนน
ให้มอง
ดอ
หยุด ที่มัน
ต้องนิมนต์ตอ ตออะไรครับ
ต่อ
ตอเต่าหลัง
หลังไหม
อาคือ
หึ
อันเก
อันเล็ก
นะโมตัสสะ
ๆ อ่านะโมดิ นะโมตัส
ค่ะก็คือจุดตั้ง มุตเจ้า
อ่ะอีกรอบนึงนะโม
โมตัสสะ
ค่ะคือจุดตั้งมาอาบุษชา
อ่ะไหว้ด้วยอีกรอบหนึ่งนะโมตัส
ค่ะคือจุดตั้งมา
สัง
ตามบุตรเจ้า
สาธุดิ
สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ ไหนร้องเพลงอะไรดีเพลงชาติอะ
ประเทศ
ประเทศ
ไทย
เทียบเทียบ
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
เป็นเสียงเรียก
ของ
เพียก
ฮะเปียกเหรอ
เลอะ
อ๋อเลอะครับมันเลอะ อืม
ผู้จะจุดจุดตั้งมาอาบุษชา จะจู
สาธุอ่ะอีกรอบนึงนะ
นะโม
จะอตุจุตั้งมา มุตชา
นะโม
จะเอาตุตุตั้ง ตั้งมุตชา
ประเทศ
ประเทศ ไหนลองประเทศดิ
ประเทศไทยรวม
อืม
ชาติ เชื้อไทย
เป็นปะ
เป็น
ชาวเลย เราทุกตัว
อยู่ อยู่
อยู่
อยู่ด้วย ทั้งเงิน
อ่า
ที่หลง มา ก็ คือไทย เออ
แต่
มา
เอก
เอกราช
เอกะ
จับไป
คี สลา เรือ
อันนี้ออกมาเร็ว สระ ร้องดังๆ ทุก
Tantachtig, ayo widayo.
<laughs> ไหนเอาใหม่ประเทศไทยร้องดังๆประเทศไทย ร้องดังๆก่อน
ร้องดังๆแล้วประเทศไทย
Kita
<laughs>
เนี่ย
ชาเชื่อ ไม่ได้ยินเลยดังๆ เป็นประชา
ดังๆดังๆเป็นประชาอะไร เราจะร้องดังๆเป็นประชา
อย่าง
อะไรต่อ
ทะ
ร้อง
ปตาสุกทวน
อยู่
ยุงกุว่าดาตามุน วันนั้น
ดังๆรัก ซะ
บามัก
ขี้ ไทยนี้
เขา
ฮะ
คือไหวก็
ไทยนี้
ไทยนี้รัก ดังๆ
แต่ถึง ลบ ดังๆดังๆ แต่ถึงอะไร
แต่ถึงอะไร Tigger แต่ถึงลบ
ดังๆเร็ว
ไปก่อน
เอก
ๆดังๆ
ก็รอจับให้
ดังๆ
กงที่
ดังๆดังๆ
อ่ะ
คือจุดที่
ดังๆ
ให้ อีชโย
ดังๆ ชโย
ไหนนะโมตัสสะดังๆสิ
อืม
ยิ้มหวานทีหนึ่งก่อน
ยี่ว่าดังไหม
ยิ้มหวาน ห่วงกิน
จะมา อีกายา ให้ ที่ ยูทู
ยา
ที่ ใจ ใจใจโย
เอ ไหนร้องให้ฟังสิ A B C ดังๆเลย
จงใจ
ธงไทยเหรอ อ่ะ
ที่ใจเนื้อ ใจ ตลอด
ดัง
ประชาทุกส่วน
ดังๆดัง
อยากกุ้งไว้จะตั้งมุงทุกคนนะตามากีกายากเต้า ต วกาศ อากาศ จะพาย กุ้งคือ คือดูอันตาจิทางวิทโย
มันเป็นเวอร์ชันแรปเหรอครับลูก เร็วจังเลยอะค่ะ
อ่ะ A B C ต่อเลย Now I know
ล้างมือ
ล้างมือเหรอโอเคเดี๋ยวล้างให้นะ เดี๋ยวเช็ดให้นะ
คุณราชิ
คุณย่าเช็ดให้เหรอ โอเคเดี๋ยวนะเช็ดให้นะ
มือ
มือเลอะครับ
อืม
โอเค